สวัสดีค่ะ นักศึกษากศน.เขตหนองจอกที่รักทุกคน ภาคเรียนนี้งานส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอประชาสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดังต่อไปนี้นะคะ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จัดในรูปแบบออนไลน์มีทั้งสิ้น 11 โครงการ เช่น โครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย โครงการอบรมให้ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเป็นต้น สำหรับปฏิทินในการดำเนินงานนั้น เป็นดังนี้ เดือนมกราคม 2565 ทุกโครงการทดสอบก่อนเรียน เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ทุกโครงการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ ภายในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ทุกโครงการทดสอบหลังเรียน และภายในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ส่งเอกสารประกอบโครงการ ขอให้นักศึกษาติดตามการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จากคุณครูผู้สอน จาก Facebook Fanpage ของกศน.เขตหนองจอก และของศูนย์การเรียนชุมชนทั้ง 10 แห่ง แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ